คนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดิน <coughs> พูดดีก่อน ดวงนี้นะคะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันในช่วงเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ แล้วก็ เดือนนี้ค่ะ กรกฎาคมบริษัทก็เปิดดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับบริษัทก็สามารถจองคิวได้เลย ก็ อ้าว สมุดดิฉันไปไหนก่อน โอเค สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นี้แล้วก็สอบถามคิวกับทางพี่น้ำปันได้เลยนะจ๊ะ โอเคไหม มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะจ๊ะ The Judgment Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ โอ้โห ก็จะนึกได้เนาะ Three of Cups สามถ้วย แล้วก็ Nine of Wands เก้าไม้เท้า โอเค สำหรับชาวกองทัพ <laughs> ขอโทษนะคะ สำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอะ เอาจริงๆนะ คนที่คุณคุยหรือนึกถึงหรือเป็นประเด็นอยู่นะ ก็จะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แต่ดูตัวคุณช่วงเนี้ย ให้สมองว่านะ คุณดูให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆค่ะ The Judgment เกิดขึ้นมันเหมือนแบบ บางทีเราเหมือนเป็นอารมณ์แบบปลดปล่อยตัวเอง มันอาจจะมีคนอยากจะขอโอกาสอะไรเราช่วงที่ผ่านมานะ แต่ดูคุณไม่ค่อยเปิดใจ ไม่ค่อยเปิดโอกาส คุณให้ได้แค่ความเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นอีตัวที่คุณ นึกถึงอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นๆเข้ามา แต่คือไอ้สามองว่าชาวธาตุดินนะช่วงที่ผ่านมาคุณมีเสน่ห์มากๆนะ คุณเป็นคนที่แบบว่าโฟกัสกับตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่โชว์เสน่ห์กับตัวเองมาอย่างแรงกล้า เป็นคนที่มี passion มากๆ แล้วเหมือนประมาณว่าเราให้คุณค่ากับตัวเราอะ พอเราให้คุณค่าเรามั่นใจอะไรสักอย่างมันทำให้มี รังสีออร่าอะไรที่ทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นอีก มีคนอยากขอโอกาสคุณนะ ที่ผ่านมาเขาก็ยังอยากขออยู่ อยากจะพูดคุยอะไรกับคุณ แต่คุณดูไม่ไว้ใจใคร คุณดูระแวงระแวดระวังไปซะทุกอย่าง คุณดู มีสเปซ กับทุกๆความสัมพันธ์ กับคนที่จะเข้ามาหาคุณ และให้สถานะหรือ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ เลเวล ความรู้สึก ที่แบบเป็นคนรู้จัก เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน อะไรอย่างงี้ ก็คือพอ เราจะเป็นคนที่แซ่บๆ ที่ดูแบบ ที่ดูมีกำแพงอยู่นะ ช่วงที่ผ่านมา อืม คุณดู คุณดูไม่ไว้ใจใครเลยแหละ อืม เป็น feel ประมาณว่า วางตัว friendly พอประมาณ แต่ไม่ใช่ว่าใครจะมาก้าวก่ายหรือล้ำเส้น คุณได้ โอเค คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไง Three of Pentacles สามเหรียญ อีหยังล่ะ อ๋อ อัศวิน Knight of Wands อัศวินถือ ไม้เท้า Ace of Swords หนึ่งดาบ อืม ขออนุญาตปิดนมนะคะ อันนี้ The Star เนาะ แล้วก็ Nine of Cups เก้าถ้วย โอเค อืม ให้สาวว่านะ คนที่คุณคุยหรือนึกถึงอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อาจจะยังมีการติดต่อสื่อสารอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางทีเขาเองอะพยายามที่จะเข้าหาคุณเพื่อที่อยากจะขอโอกาส ขอความเห็นใจ หรืออยากให้ความสัมพันธ์ อืม ระหว่างคุณกับเขามันมีการให้อภัยอะไรกันใหม่ บางทีที่ผ่านมาพฤติกรรมของคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับตัวเองอะค่ะ หรือบางทีทำอะไรเนี่ยมัน มันดูสำราญใจ มันดูไปเรื่อยไปเปื่อย มันอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของการที่จะ commit ซะขนาดนั้น อ่า แล้วคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังมีการพูดคุยกัน แต่ว่ามันยังไม่ได้มีการแบบตัดสินใจที่แน่ชัดสักทีว่าจะยังไง คนคนนี้อยากคุยกับคุณ หรือบางทีเขาก็คุยกับคุณอยู่ แล้วเขาก็มีความที่ เข้าหาคุณมากอะ เพราะเขาชอบคุณนะ แล้วอยากให้คุณอะ ให้อภัยอะไรเขาบางอย่าง หรือแบบ เหมือนเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาเขาก็จะเข้าหาคุณอะ เพื่อเพื่อให้คุณอะให้อภัยเขาให้ได้ เพราะว่าบางทีอะ ให้สมองว่าตัวชาวธาตุดินอะ คุณมองเขาในแง่ที่ <laughs> ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ หรือคุณรู้สึกว่า มันดูตอแหล มันดูแบบกะล่อน ดูแบบไปเรื่อยไปเปื่อย มึงแบบมึงจะโฟกัสตัวเองมันก็เรื่องของมึง แต่แบบคือกลัว ไม่ใช่คนที่จะมาต้องตามมึงปะ อะไรเงี้ย เออ เราก็จะมี feel แบบเชิดๆเลิศๆเลยของเรา มันเป็น queen ดื่มไม้เท้า จะมาแบบปุยปุยยำน้ำจิตน้ำใจกูมันไม่ใช่เรื่อง ไม้เฟี้ยงเลยอะไรเงี้ย แต่อีนี่มันก็ดูแบบมันดูกรุ้มกริ่มอะนะ ด้วยพฤติกรรมเขาหรือเขาเป็นคนที่ดูแบบ ให้แต่ว่าเขาก็ อืม <laughs> นิดนึงอะ มันก็อาจจะมีความแบบ ความสุขของตัวเองอะเนาะ มันก็จะมีบ้างอะไรเงี้ย แต่เขาด้วยความที่เขาก็โฟกัสคุณแล้วก็สนใจคุณ เขาก็เลยอยากจะเข้าหาคุณแล้วแบบว่า เหมือนอยากให้ทำให้มันเคลียร์หรือชัดเจนอะไรกับคุณมากขึ้นว่าแบบ เออ บางทีพฤติกรรม character เขาอาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกิ่ม แต่จริงๆเขาก็คือชอบคุณแล้วก็ว่าให้อภัยเขาเถอะอะไรเงี้ย เขาก็จะทำให้มันโอเคขึ้นอะไรเงี้ย ดูพยายามแบบยังไงไม่รู้อะ <laughs> ไม่ต่อ อ่า จบก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวโดน มาดูกันนะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบกันในช่วงของเดือน กรกฎาคมไม่ใช่กรกฎาคม หกหก เป็นไง มา King of Swords ราชาถือดาบ Two of Pentacles สองเหรียญ Four of Wands สี่ไม้เท้า The Empress ไงล่ะ Two of Cups สองถ้วย ความเปรี้ยวความจี๊ดของเราอะเนาะ เออ เออ บางทีเราก็แบบว่า ดูมีกำพงมีกำแพงอะไรชอบกลแหละ แต่จริงๆก็ดูจะได้กันอยู่อะ สองเหรียญเกิดขึ้นบางทีมันเหมือน ไอ้ที่ทำแบบนั้นอะมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าประคับประคองหรือว่า คุณพยายามที่จะทำให้คนคนนี้ มีการกระตือรือร้นอะไรกับความสัมพันธ์มากขึ้นใช่ไหม เพราะว่าเดือนกรกฎาคมในสมองว่ามันมีการตัดสินใจแล้วคนคนนี้จะชัดเจนจะเคลียร์กับคุณมากขึ้นแหละจากที่ผ่านมาบางทีเขาแบบว่า อ้อแอ เก้าถ้วยเรื่องกูปะแบบกูจะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันรู้สึกแบบ ทำอย่างนี้ก็มีความสุขดีอย่างนี้มันก็โอเคนี่แต่ว่าเดือนกรกฎาคมเขาดูแบบเขาดูชัดนะเขาดูแบบจะจะจัดให้คุณหนักๆหรือเป็น feel แบบว่าเฮ้ยกูลงดาบแล้วเรียบร้อยตัดสินใจชึบคือเราต้องการเธอแหละมันจะไม่มีความแบบ อืม เอ้ยเอ้ยเฉยๆอีเลเคค่ะไม่ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรคือไอ้สมมติว่ามันขึ้นสองถ้วย Empress คือคุณ ถ้าคุณไม่ได้ ก็คือคุณไม่ใช่ธาตุดินน่ะเออจะพูดไงดีวะคือชาวธาตุดินเดือนกรกฎาคมมันต้องมีอะไรที่แม่งชัดขึ้น Two of Cups สองถ้วยคือมันมีคนอยากที่จะมีการแลกเปลี่ยนถ้วยกับคุณ The Empress เกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสได้ได้รักใครได้แล้วหรือหรือเป็นคนรักของใครได้แล้วหรือเขาคุณจะถูกคนมาขอความรักจากคุณเพื่อให้คุณไปเป็นของเขาแล้วไปไปชัดเจนกับเขาได้แล้วอ่ะมันจะไม่ใช่ความกระลอกกระติกจิบจิบต๊อต๊อหมายอกไก่ อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ มันจะเป็น feel ที่ซีเรียสแล้วนะคือมันแบบสองเหรียญคือแบบคิดมาแล้ว ประคับประคองหรือว่าอืมไม่ไม่รู้จะยังไงหรือจะเอายังไงดีสรุปเอา คุณจะได้เอานะไม่ใช่พูดดีก่อนคุณกับเขาอ่ะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็น feeling ของการที่คุณจะได้แบบเออมันมีมันมีคนมาแบบว่าเออเธอ ออกจากม้าแล้วมาหาฉันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เออเรามาได้กันเถอะเนาะเออแลกถ้วยกันเนาะอยากมีลูกไหมหรือยังไงคืออาจจะชัดเจนอะไรกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel แบบ เฮ้ยมันต้องได้นะ ธาตุดินคุณต้องได้แล้วนะ คือถ้าไม่ได้เขาก็คือมันต้องชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะเดือนกรกฎาคมอ่ะอืม อีนี่มันจะไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะไปดูซิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์อ่ะกูลืมอีกแล้ว <laughs> คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงเอ่อสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนกรกฎาคมหกหกเป็นไงมา <coughs> Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า จ้ะ King of Cup ราชาถือถ้วย The Wheel of Fortune The Chariot โอ้โห ตัวตึงค่ะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า เอ่อ Knight of Cup อัศวินถือถ้วยขอโทษนะ คุณเห็นอารมณ์ feeling ของ คนนี้ไหม ที่เขาประมาณว่าเขาสู้ชีวิตแล้วนะ คุณจะมาแบบ ไม่เอาเขามันไม่ใช่เรื่องแล้วนะ คือคือเขาเอาเขาจะเอาคุณแล้ว คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคือความที่คุณเป็นคนที่ถูกเสน่ห์อะไรของเขา มันมันถูกใจแล้วแบบว่าถ้วยจะล้นแล้ว คือมันเป็น feel แบบ King ถือถ้วย คือมันต้องแสดงแล้ว มันมันจะมีความหวั่นไหว มันจะมีความแสดงออกมากขึ้น มันจะมีความ นี่คือของฉัน คนนี้ฉันจะเอาคนนี้มาให้ได้ ฉันจะง้อเธอให้ได้ ฉันจะสู้สุดชีวิตสุดใจอะไรฉันเลย ฉันจะแบบว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เพราะว่าเธอคือคนที่โชคชะตา หมุนมาให้ฟาดกับฉันโดยตรงเนี่ยแหละ ถ้าไม่ใช่เธอฉันก็ไม่เอาใครแล้วอย่างเงี้ย ที่จะรู้สึกว่าคุณมันโดนใจเขานะ แต่เพียงก่อนนั้นเนี้ยแม่งติดเล่นติดเลื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย แต่พอมาเดือนนี้มันดูแบบมันดูจะเอาให้ได้จังเลยอ่ะ มันดูมันมันต้องได้ มันมันดูสู้แบบไม่ดิ กูไม่ยอมแพ้หรอก คนนี้กูชอบ กูสนใจ กูรู้สึกกับเขาแล้ว แล้วเขาต้องเป็นของกูเนี่ย มันดูแบบ ยัดถ้วยแบบ <coughs> เอาไป อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งคุณก็จะเป็น feel แบบ นั่งสีใสไร้เดียงสาถือไม้เท้าอยู่บนบัลลังก์แค่นั้นเอง คือคือเสน่ห์ของคุณมันมันแผ่เฉยๆของคุณอะ พอคุณไม่สนใจหรือความมั่นของคุณและโฟกัสตัวเองนี่มันทำให้แบบ อีนี่มันไม่สามารถจะแบบว่า หยุดชอบคุณหยุดหยุดชอบหยุดรู้สึกคุณได้หรอก เอาเถอะ ก็มันจะได้กันนะนะคะยังไงก็ต้องสู้ทีนึงเนาะเออแต่ว่ามันเป็นในทิศทางที่ดีนะคะมาดูสิ อ๋อให้บอกแนะนำอะไร ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์มา Four of Swords สี่ดาบ Ace of อะไรวะเนี่ย Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Nine of Swords เก้าดาบ Happy Ever After very soon ค่ะ Love yourself be happy chance No if you believe จริงๆแหละ ธาตุดินเวลาที่คุณน่ะ ไม่ได้สนใจอะไรกับ คนรอบตัวหรือว่าคนที่คุณ ชอบหรืออะไรขนาดนั้นมากอะ มันเป็นอะไรที่ดีนะ คือเหมือนประมาณว่าบางทีอะ เราไปให้ความสำคัญ เราไปยึดอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นมากเกินไปมันทำให้เราเครียดค่ะ พอเราเครียด มันจะหาทางออกกับความสัมพันธ์ไม่ได้ มันทำให้ energy ด้านลบของคุณมันมีเยอะขึ้น แล้วมันทำให้เราเหมือนคนไม่มั่นใจ เหมือนคนแบบพอขาดความรักหรือขาดคนคนนี้ไปแล้วเราจะ เราจะไม่โอเค ให้สักรู้สึกว่า คุณรักตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่ถูกค่ะ หรือ คุณต้องเริ่มหรือคุณต้องรักตัวเองตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ต่อให้เราจะมีความรักอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องรักเขาแบบมากมายขนาดนั้น แต่เราต้องเก็บความรู้สึกไว้รักตัวเราบ้าง ถูกไหม มันต้องเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า แต่ก็รู้สึกว่าบางทีสถานการณ์ที่ผ่านมามันมีความนิ่งๆค่ะ หรือบางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไง หรือบางทีอยากพักหรืออะไรต่างๆ มันมีโอกาสได้พักอะไรแล้ว หลังจากที่เราไปโฟกัสอะไรกับตัวเราเอง พอเราเริ่มรักตัวเองไงสักรู้สึกว่าความเครียดของคุณมันก็จะน้อยลง แต่อยากให้คุณเชื่อนะ ว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยสมมติว่ามันยังมีโอกาสได้ได้กลับมาพูดคุยกัน มันไม่ใช่ว่าห่างหายอะไรกันไปขนาดนั้นหรอก การที่คุณรักตัวเองมันไม่ได้หมายความว่า อืม คุณจะไม่รักเขาด้วยนะ คือคุณก็รักเขาแหละ แต่เรารักตัวเรามากขึ้น ไพ่ก็บอกว่า คนนี้มันไม่ได้จบอะไรขนาดนั้นหรอก เร็วๆนี้แหละ เห็นว่านิ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ คือคิดอยู่ แล้วความสัมพันธ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งมันสร้างความสุขอะไรให้กับคุณมากๆ บางทีอีเนี่ยเองตัวคนเนี้ยที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาหยุดไม่ได้นานหรอก เพราะเขาจะมีความชัดเจนกับความรู้สึกเขามากขึ้นแล้วว่า เขาต้องการอะไรกับคุณ เขาต้องการจะให้คุณ เป็นความสัมพันธ์ในแง่ไหนกับเขา ให้คุณเนี่ยอยู่ในสถานะอะไร ซึ่งก็มีความเป็นคู่ครองที่สูงมาก แล้วคุณกับเขาอ่ะ มันมีฟีลของความเป็นเนื้อคู่เนื้องอกอะไรกันอยู่ เข้าใจปะ สองถ้วยก็มา The Wheel of Fortune ก็มี มันเป็นสิ่งที่ มันต้องได้มาบรรจบ มันต้องได้มาตบ ไม่ใช่ มันต้องได้มาแบบประกบกันอ่ะ เข้าใจไหมคะ หืม โอเคไหม ความสัมพันธ์เหรอ ความจริงจังอะไร มันมีโอกาสที่จะได้เจอจากคนคนนี้อยู่แล้ว แล้วคุณกับเขาแม่งเหมือนหน้าตีนเป็นหลังมือ เอ้ย พูดดิ พูดใหม่ดิ หลังตีนเป็นหน้ามือ โอเค แรกๆเหมือนไม่อะไรแม่งลีลาปาจิงโกะนู่นนี่นั่นไม่อะไรสักที พอเราเซ็กซี่ขยี้หัวนม พอเราแซ่บขึ้น พอเราโฟกัสตัวเองแล้วไม่ได้ไม่ได้แคร์อะไรเขามาก เฉยๆทำหาเรื่องมึงไปอะไรเงี้ย กลับกลายเป็นไอ้นี่จะ โอ้น้ำลายจะฟูมปากแล้วนะคะ คือ คือเขาก็รู้สึกกับคุณแล้ว ยังไงก็ต้องได้กันอยู่ดี อืม โอเคเนาะ ก็สู้นะ โอเคไหม มาดูความจากเขาถึงชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์กันจ้ะ เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ คุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย อืม ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้สบอกเลยนะการที่คุณเปลี่ยนไปเป็นอะไรที่ดี <laughs> เป็นอะไรที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นค่ะ มันอาจจะต้องช้ำๆนิดนึง อาจจะต้องเจ็บปวดนิดนึง เพื่อทำให้คนคนนี้ได้สะกิด ความคิดหรือว่าให้ซีรีบัมเขาได้ทำงานบ้างค่ะว่าเออมันควรทำไงกับความสัมพันธ์มันจะมานั่นเลื่อนนั่นลอยไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรทั้งชีวิตมันไม่ใช่เรื่องเนาะเออมันต้องคิดอะไรบ้างแล้วแหละให้ให้ให้เขาไปนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกนะคะว่า เวรกรรมตามสนองเขาแล้วอืมคือที่ผ่านมาบางทีก็อาจจะแบบ ไม่ได้จริงจังอะไรคุณขนาดนั้น หรือแบบว่าอาจจะแสดงออกอะไรไม่มากพอ หรือแบบว่าพยายามกักกักอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาแค่ไม่เชื่อในรักแท้คือถ้าแบบเขาใส่อารมณ์อะไรไปเยอะความรักอะไรไปเยอะมันอาจจะแบบว่าเอาถ้าถ้าคุณไม่ใช่รักแท้ของเขาขึ้นมาเขาก็เจ็บหัวนมมาสิอะไรอย่างเงี้ยเขากะแบบรักสนุกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ protect ตัวเองแบบชอบกลอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะบอกคุณนะว่าคุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำเขาเลยโอเคบางทีที่ผ่านมา คุยกับไอ้เนี่ยแล้วประสาทแดกใช่ปะเราจะรู้สึกเครียดรู้สึกว่ามึงเห็นกูเป็นอะไรวะทำไมกูคุยกับไอ้นี่แล้วทำไมกูดูคิดเยอะทำไมแบบเหมือนมันมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันมันหงุดหงิดมันแบบเสียความรู้สึกว่าทำไมเราต้อง เครียดอะไรกับมันอะไรเงี้ยบาบาบาแล้วไง เราก็เลยมาโฟกัสตัวเองเราก็แปลงร่างเป็นควีนถึงไม่ได้เออกูไปทำอะไรหน้าที่ของกูมั่งเออเนาะทำมาหาแดกเนาะเออบางทีเราก็ต้องแบบได้ตังค์ก็อยากสวยอยากหล่ออะไรขึ้นอะไรเงี้ยมีตังค์ก็จะได้ไปทำอะไรที่มีความสุขอะไรเงี้ย ให้ความสำคัญเขาน้อยลงโอ้โหตายห่าเขาก็แบบว่า <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าเราหายไปจากจากสายตาเขานิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้สนใจเขา แต่เขาก็รู้สึกว่าเออคุณแค่หายไปจากการมองเห็นนะแต่แบบ ไม่เคยหายไปจากความทรงจำเขาเลยนะคือในความคิดของเขามันก็มีแต่คุณนะที่แบบว่า คุณยังอยู่ในในใจอยู่ในความรู้สึกเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็บอกเขาเป็นคนเดิมเสมอนะคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป บางทีที่ผ่านมาเขาก็เขายังคอยคุณเสมอเขายังรู้สึกกับคุณเสมอแต่คุณนั่นแหละที่เปลี่ยนไปคุณน่ะไม่สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องอย่างนั้นค่ะเพราะว่าพอกูสนใจมึงมึงก็ไม่สนใจกูจบเนาะเออจบจึ้งแล้วไงต่อแต่เขาก็อยากจะบอกอีกอะว่า เขารักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้เออดี กูควรจะรู้ได้เนาะมึงมึงพูดปะล่ะ เออ กูก็ไม่ใช่วิญญาณเนาะกูก็ไม่ใช่แบบ กุมารทองที่จะต้องมารู้แบบเออมึงคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออกูก็มนุษย์แหละเออถ้ามึงไม่บอกก็ไม่รู้หรอกเออ <laughs> รักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ถุยพูดมาได้ มึงรักกูแล้วมึงก้าวถ้วยใส่กูทำไมมึงรักกูแล้วทำไมมึงไม่แบบ มึงไม่ทำให้แม่งเหมือนที่มึงรู้สึกวะ มึงจะเลียลาปาจิงโกะทำไมไร้สาระนะมึงอย่ามาไร้สาระแถวนี้นะไงต่อ <sighs> ไม่ใช่กองนี้ดีเนาะอันนี้มันคือ <laughs> มันคือธาตุโอเค ไอ้สัตว์ก็ลืมไง ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรด้านอะไรที่มีเกมมีอิทธิพลกับชาวเอ่อธาตุดินมังกรพฤษภกันมา Scorpio พิจิกวินาศราศีตุล Capricorn มังกร Saturn มังกรจูปิเตอร์ธนู ขออีกใบได้ไหม โอ้ มาทั้งแถบ โอเค เมถุนตุลกุมค่ะ พิจิก มังกร แล้วก็ธนูไป ไปไหนล่ะมันจบแล้วปะเออ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ่งกองเป็นกำลังใจสาด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสาวขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย